รู้เท่าทัน อย่าปล่อยให้ digital footprint หรือรอยเท้าดิจิทัลทำลายอนาคตของเยาวชนไทย ท่ามกลางการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในโลกออนไลน์ทำให้มนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดียมากขึ้น เราใช้เทคโนโลยีโทรคมนาคมในการติดต่อสื่อสาร มากกว่าที่จะพูดคุยกันเองเสียอีก โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนที่เกิดมาในยุคนี้ ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ก่อนที่จะเขียนหนังสือเป็นเสียอีก ด้วยวัฒนธรรมการสื่อสารที่เปลี่ยนไปทำให้โซเชียลมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มแทบจะพัฒนาเป็นมหานครที่มีผู้คนหลากหลาย ผ่านเข้าออกในรูปแบบของข้อมูลนับหลายล้านหน่วย หลายคนใช้โซเชียลมีเดียเหล่านี้ในการติดต่อสื่อสาร ทำงาน ประกอบธุรกิจ หรือแม้แต่แสดงความเห็นในเรื่องต่างๆ ที่เป็นไปในทางที่ดีและก็ไม่ดี ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เราสามารถที่จะสื่อสิ่งที่เราต้องการกับกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดได้ เช่น สมมุติว่าเราสนใจในทีมฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ด เราอาจจะติดแฮชแท็กกิเลนผยองหรือเมืองทองยูไนเต็ดในข้อความที่พิมพ์ลงไป เพื่อให้สิ่งที่เราต้องการสื่อพุ่งประเด็นไปสู่คนที่มีความสนใจเหมือนกันเป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลมีเดียนั้น ล้วนปรากฏอยู่ในฐานข้อมูล ซึ่งสามารถเรียกดูจากตรงไหนก็ได้ บางครั้งเราอาจจะหลงลืมไปว่าเราสื่อสารอะไรไปบ้างในช่วงเวลาใด ซึ่งบางทีเรื่องที่เราโพสต์อาจจะเป็นเพียงความคึกคะนองตามวัย หรือแค่เพียงความคิดชั่ววูบณขณะนั้น แต่สำหรับโลกออนไลน์แล้วไม่มีคำว่าลืม และรอวันที่จะมีใครขุดขึ้นมาใช้ประโยชน์จากมัน digital footprint หรือร่องรอยทางดิจิทัล ถ้าจะอธิบายให้สั้นๆ ก็หมายถึงสิ่งที่หลงเหลือจากการกระทำต่างๆ บนโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งเกิดจากการที่เราโพสต์ แชร์ หรือแม้แต่การกดถูกใจ หรือติดตามเรื่องราวที่เราสนใจ สิ่งเหล่านี้จะไม่เลือนหายไปไหน ตราบใดที่ข้อมูลเหล่านั้นจะไม่ถูกลบ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. Passive Digital Footprint คือข้อมูลที่เราทิ้งไว้แบบไม่รู้ตัว เช่น IP address หรือ Search History ต่างๆ ที่ถูกจัดเก็บเอาไว้ตามระบบ 2. Active Digital Footprint ข้อมูลที่เราตั้งใจเปิดเผยอย่างจงใจ เช่น อีเมลต่างๆ หรือสิ่งที่เราตั้งใจโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ในโลกอินเทอร์เน็ต ผู้คนสามารถเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้ง่าย ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราอยากสืบค้นเกี่ยวกับเรื่องของใครสักคนหนึ่ง ขอเพียงแค่รู้ชื่อ เราก็สามารถสืบค้นในอินเทอร์เน็ตได้ไม่ยากเย็น และยิ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยแล้วก็ยิ่งหาง่ายได้เลยครับผม ปัจจุบันฝ่ายทรัพยากรบุคคลของหน่วยต่างๆ ล้วนใช้ digital footprint เป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรองผู้ที่มาสมัครงาน เพื่อให้ได้พนักงานที่มีทัศนคติที่ดีและเหมาะสมกับองค์กร หรือแม้แต่ในวงการศึกษาของเราเอง ก็ใช้ประโยชน์จาก digital footprint ในการคัดกรองผู้สมัครหรือประเมินผลผู้เรียน เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่า มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ตัดสิทธิ์ผู้ที่สมัครเรียนหลายราย เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นได้มีการโพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อศีลธรรมอันดี ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าทุกภาคส่วนได้หันมาให้ความสำคัญกับการแสดงทัศนคติของบุคคลในโลกโซเชียลมากขึ้น ในสมัยก่อนการแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลมีเดียไม่ได้มีกฎเกณฑ์ใดบังคับอย่างจริงจัง ทำให้เราสามารถแสดงความคิดเห็นในทางใดก็ได้ โดยไม่มีผลกระทบต่อผู้ใช้ ตราบใดที่ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว จึงทำให้เราสามารถแสดงความคิดเห็นในเชิงสนับสนุน ติเตียน หรือใส่ร้ายป้ายสีใครก็สามารถทำได้ ขึ้นอยู่กับศีลธรรมและวุฒิภาวะของผู้ใช้นั่นเอง แต่ปัจจุบันการกระทำเหล่านั้นอาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งได้เข้ามาควบคุมการใช้งานโซเชียลมีเดียและธุรกรรมออนไลน์ของเรา ให้เหมาะสมและมีความปลอดภัยมากขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะมีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ควบคุม แต่ก็มีผู้ใช้งานหลายท่านที่มักจะท้าทายหลีกเลี่ยงและแอบทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งบางส่วนที่จะพบมักจะเป็นเด็กและเยาวชนที่เพิ่งเข้าสู่สังคมในโลกออนไลน์ ด้วยความที่ปัจจุบันเครื่องมือสื่อสารมีความหลากหลายและเข้าถึงได้ง่าย ทำให้ทุกช่วงวัยสามารถเป็นเจ้าของเครื่องมือสื่อสารตามความเหมาะสมของตัวเองได้ ไม่เว้นแม้แต่เด็กและเยาวชนที่สามารถเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ สิ่งนี้ทำให้เด็กสามารถใช้ฟีเจอร์ในการติดต่อสื่อสาร โพสต์ข้อความ ถ่ายและแชร์รูปภาพได้อย่างเสรี ซึ่งแม้จะเป็นเรื่องที่ดีถ้านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาตัวเอง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะเด็กและเยาวชนถ้าขาดความยับยั้งชั่งใจ หรือไม่มีภูมิคุ้มกันทางเทคโนโลยี อาจจะใช้โซเชียลมีเดียอย่างไม่ระมัดระวัง และส่งผลกระทบต่อตัวเองทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้ สำหรับคุณครู digital footprint อาจมีประโยชน์ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวนักเรียน เพราะจะทำให้เราทราบถึงปัญหา ทัศนคติ หรืออุปนิสัยของนักเรียน และสามารถส่งเสริมหรือช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที แต่อย่างไรก็ดี การสืบจาก digital footprint ก็ไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสม เพราะถือเป็นความผิดทางกฎหมายที่สามารถฟ้องร้องได้ เนื่องจากเป็นการเข้าดูโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ใช้ ดังนั้นการจัดการกับ digital footprint ของตัวเองนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก และต่อไปนี้คือแนวทางสำคัญที่เด็กและเยาวชนรวมถึงบุคคลทั่วไปควรรู้ และดำเนินการกับ digital footprint ของตัวเองอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตัวเองในภายหลัง ต้องล็อกอินและล็อกเอาท์เสมอ การเข้าใช้โซเชียลมีเดียในแต่ละแอปพลิเคชันล้วนต้องมีการล็อกอินเพื่อเข้าใช้เสมอ ดังนั้นถ้าเราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์สื่อสารที่เป็นสาธารณะ เมื่อล็อกอินใช้งานเสร็จแล้วก็ควรล็อกเอาท์ทุกครั้ง และไม่ควรตั้งล็อกอินอัตโนมัติสำหรับอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้งานหลายคน ตั้งสถานะเท่าที่จำเป็น การโพสต์โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่จะมีการตั้งรูปแบบการโพสต์ในหลายลักษณะ เช่น โพสต์แบบสาธารณะ คือใครสามารถเข้ามาเห็นได้หรือแชร์ได้ หรือโพสต์แบบเฉพาะกลุ่มที่กำหนดให้เฉพาะกลุ่มที่เราเลือกเท่านั้นถึงจะเห็นโพสต์นี้ได้ ควรเลือกใช้สถานะให้เหมาะสมและถูกกาลเทศะ ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นไว้นั้นอาจย้อนมาทำร้ายเราในภายหลังได้ ล็อกอุปกรณ์สื่อสารของตัวเองทุกครั้ง การล็อกอุปกรณ์สื่อสารถือเป็นสิ่งที่ควรทำเบื้องต้นในการใช้เครื่องมือสื่อสาร เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวและยากต่อการโจรกรรม ในกรณีที่อุปกรณ์เหล่านี้ถูกขโมยหรือสูญหาย บางครั้งแม้เราโพสต์ข้อความโดยตั้งความเป็นส่วนตัวไว้ แต่ถ้าอุปกรณ์ไม่ได้ตั้งระบบป้องกัน บุคคลอื่นก็สามารถเข้าถึงความเป็นส่วนตัวของเราได้ คิดก่อนอัปโหลด ก่อนโพสต์ และก่อนแชร์ สิ่งนี้คือการจัดการปัญหาที่ต้นเหตุ แทนที่เราจะต้องมานั่งกังวลกับ digital footprint การคิดก่อนที่จะลงข้อมูลหรือแชร์สิ่งใด จะช่วยคัดกรองให้เราเลือกลงข้อมูลที่เหมาะสมและเป็นประโยชน์กับตัวเอง ลบข้อมูลที่ไม่ใช้งาน ปัจจุบันมีหลายแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลมีเดีย ซึ่งเกิดใหม่และปิดตัวลงไปอยู่ตลอดเวลา บางแอปพลิเคชันอาจได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน แต่บางแอปพลิเคชันก็เสื่อมความนิยมลงไป ดังนั้นแอปพลิเคชันใดที่เราไม่ได้เล่นแล้ว ควรลบเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ควรตั้งให้ระบบลบข้อมูลการค้นหาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งนอกจากจะปลอดภัยจากผู้ไม่หวังดีแล้ว ยังช่วยให้อุปกรณ์สื่อสารทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย จะเห็นได้ว่าการจัดการกับ digital footprint เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับผู้คนในยุคสมัยนี้ที่มีตัวตนอยู่บนอินเทอร์เน็ตสำคัญพอๆกับการมีตัวตนอยู่บนโลกแห่งความจริง ดังนั้นถ้าเด็กและเยาวชนอยากมีประวัติขาวสะอาดในโลกโซเชียล ก็ควรสอนให้พวกเขาใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ digital footprint ย้อนกลับมาทำร้ายพวกเขาได้ในอนาคต